สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับภามเป็นเด็กผีประจำวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน 3 คู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกานะ เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 แล้วนะครับ ประกอบไปด้วยฟลาเมงโกพบเชลซี ล็อกแอนเจลิสพบเอสเปรันและก็บาเยิร์นมิวนิกพบบาโบคาจูเนียร์ซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง 3 คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ Line @g7777 ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค เริ่มที่คู่แรกครับ ไปกันที่กลุ่ม D นะครับฟลาเมงโกพบเชลซีคู่นี้แข่งกันตี 1นะครับฟลาเมงโกจากบราซิล และก็เชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่นี้นัดแรกชนะมาทั้งคู่นะครับ และก็เก็บคลีนชีตมาได้ทั้งคู่เช่นกันนะครับ และมีแต้มเท่ากันประตูได้เสียเท่ากันเลยนะอ่ะเราไปดูฟอร์มหลังของทั้งคู่ครับฟลาเมงโกในช่วง 5 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาฟอร์มดีมากนะครับ พวกเขาชนะมา 5 นัดรวดนะครับ ส่วนเชลซีครับ 5 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 แล้วก็เป็นการชนะ 4 นัดรวดเช่นกัน คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ฉะนั้นเราต้องอ้างอิงจากฟอร์มปัจจุบัน คือฟลาเมงโกฟอร์มดีมากก็จริงครับ แต่ถ้าเราเทียบฟอร์ม เทียบมาตรฐานฟุตบอล เทียบมาตรฐานของคุณภาพนักเตะเนี่ย ผมก็ยังมองว่าเชลซีเป็นต่อพอสมควรนะ แล้ววันนี้เชลซีชนะ 1 ลูกก็เพียงพอนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าเชลซีเนี่ยดีพอที่จะเฉือนฟลาเมงโกได้อย่างน้อย 1 ประตูนะครับ คู่นี้มองที่เชลซีครับ ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับล็อกแอนเจลิสพบกับเอสเปรันนะครับ คู่นี้แข่งกันตี 5นะล็อกแอนเจลิสจากสหรัฐอเมริกานะครับส่วนเอสเปรันจากตูนิเซียนะ คู่นี้แพ้กันมาทั้งคู่นะครับ เพราะว่าอยู่สายเดียวกับเชลซีแล้วก็ฟลาเมงโกเนาะ5นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับล็อกแอนเจลิสเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาก่อนหน้านี้ 4 นัดก่อนจะมาแพ้เชลซีนะ ส่วนเอสเปรันครับ 5 นัดล่าสุดพวกเขาชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ 1 นัดก็คือแพ้นัดล่าสุดเช่นกัน คือทั้งคู่เนี่ยไม่แพ้ใครมาก่อนหน้านี้เลยทั้ง 4 นัดนะครับ แล้วก็มาแพ้ในเกมล่าสุดทั้งคู่ คือมาตรฐานฟุตบอลผมรู้สึกว่าล็อกแอนเจลิสเนี่ยมีความ เหนือกว่านะครับ แล้ววันนี้เป็นต่อด้วย แล้วก็เอสเปรันมาจากตูนิเซีย แล้วก็ผมมองว่าคุณภาพของฟุตบอลตูนิเซียเนี่ยยังเป็นรองคุณภาพของลีกอเมริกานะ ฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ล็อกแอนเจลิสจะสามารถคว้า 3 แต้มแรกได้นะครับ ฉะนั้นคู่นี้มองไปที่ล็อกแอนเจลิสครับ ต่อด้วยคู่สุดท้ายที่กลุ่ม C ครับบาเยิร์นมิวนิกพบโบคาจูเนียร์คู่นี้แข่งกัน 8 โมงเช้านะครับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีแล้วก็โบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินานะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเช่นกันนะบาเยิร์นมิวนิกในช่วง 5 นัดล่าสุดนะครับ พวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครนะครับ ส่วนโบคาจูเนียร์ครับ 5 นัดล่าสุดพวกเขาชนะได้แค่ 1 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไปถึง 2 นัด คือมาตรฐานฟุตบอลก็ห่างครับ ฟอร์มการเล่นก็ห่างมากบาเยิร์นมิวนิกในนัดแรกเนี่ยโอ้โหพกมาทั้งความมั่นใจความเด็ดขาดโมเมนตัมดีมากครับเพราะชนะคู่แข่งมาถึง 10-0 เลยนะ ผมมองว่าวันนี้โบคาจูเนียร์เองก็น่าจะต้านบาเยิร์นยากครับ ผมเชื่อว่า 1 ประตูมีให้เห็นแล้วก็ลุ้นเม็ด2เม็ด3ตามมาได้เลยนะ ฉะนั้นคู่นี้มองไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับสรุป 3 คู่วันนี้ครับฟลาเมงโกเชลซีมองไปที่เชลซีครับล็อกแอนเจลิสเอสเปรันมองไปที่ล็อกแอนเจลิสแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกโบคาจูเนียร์มองไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับ สุดท้ายผมฝากครอบครัว TheChampioans ไว้กับทุกคนอีกครั้งนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับ